อันนี้ก็งานผมก็เดินเรื่อยๆนะครับ ตามกำลัง ตามกองเชียร์ ตามแรงสนับสนุนนะครับ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีก นะครับ วันหนึ่งนะครับผมทำงานวันต่อวันครับเปอร์เซ็นต์ก็บอกไม่ได้ กิจจลักษณะไม่มีฮะผมทำไปเรียนไปรู้ไปทดลองไป ตามที่พระองค์ พ่อหลวง ท่าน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 ได้ตรัสไว้ใน บางพระราชกระแสรับสั่งนะครับทางทีวีนะครับผมเห็นผมก็ อืมพ่อพูดถูก แล้วก็ทำความรู้ทำความเรียนรู้ทำการเรียนรู้แล้วก็แบ่งปันความเข้าใจ นะครับให้กับคนวังโป่ง ที่เขา รักและเทิดทูนพ่อหลวงนะครับผมให้เขาเห็นทีละอย่าง ทีละก้าวทีละขั้น โดย ใช้ปัญญาใช้สิ่งที่เขามี แล้วมันเป็นภาวะการนะครับ ที่พวกเราต้องร่วมกันแก้ ผม มีแนวร่วมนะครับที่รักเทิดทูนพระองค์ท่านรักสถาบันพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีไทย รักในหลวงรัชกาลที่สิบ รักราชวงศ์ทุกๆพระองค์ ก็จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยั่งยืนให้เกิดขึ้นได้จริงที่วังโป่ง แล้วพบกับคนวังโป่งนะครับ ที่วังโป่งครับจังหวัดเพชรบูรณ์ นี้ มะละกอตัวเมียนะครับ ปลูกพร้อมกันกับมะละกอตัวผู้ปลูกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า ผมจะทำให้ มะละกอตัวผู้ สองต้นนี้ เป็น มะละกอกระเทยแล้วออกลูกได้แบบนี้ได้ไหมนะครับ ลองดูนะครับ ของต้องลองนะครับ มาเจอกันครับ ที่นี่เลยนะ วังโป่ง กับคนวังโป่งครับเพราะต้นนี้ ติดลูกครับ จากที่ทดลองนะครับอันนี้ลองลองต้นเดียวก่อนนะครับก่อนก็เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เราลองแล้วนะครับก็ทำได้นะครับ แล้วพบกันครับ
ใช่
อันนี้เราเตรียมดินพร้อมไปทำอะไรครับ
มะละปุปุ มะละกอ
มะละกอ
เพาะมะละกอ
มะละกอเราจะแตกวันพรุ่งนี้เนาะเราต้องเตรียมดินเนาะ เตรียมเตรียมดินไว้ ครับ ดินก็เป็นดินที่เป็นกอตะไคร้เก่านะครับทั้งหมดนี้ก็จะเอาไปใช้ใหม่
อันนี้ของมาเทมันใหญ่
นะครับแล้วก็ปงดินหน่อย
พอละ
ระวังล้มนะลูก นี่มาช่วยเขาทำนี่ก็ได้ลูกไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา จะได้ฝึกงานด้วยเรียนรู้ด้วยนะลูกนะ รถไถผมทำงานแล้วครับต้องตามขึ้นไปดูแล้วครับ ครับก็เมื่อวานฝากน้องปางไว้นะครับว่าให้ให้ให้ปางช่วย เอ่อเรื่องของปรับสถานที่ไว้รอหน่อยนะครับ อันนี้ก็ยัง ยังมองดูยังไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเข้าใจในเจตนาเท่าไหร่ แต่ก็ต้อง ต้องใช้ได้อะมันต้องใช้ได้มันต้องค่อยๆแก้ไปนะครับ ฝากปากไว้นะครับ อันนี้ก็ นักกล้ามนะครับเป็นนักกล้ามประจำวงผมนะครับ วงนี้วงวงวงเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าฝีมือวัน ปีใหม่เนี้ย จะสามารถการันตีคุณภาพได้อยู่หรือเปล่า ด้วยวัยที่ เกินแกงนะครับเป็นสาวลำวงรุ่นเกินแกงนะฮะก็จะดูว่ายังพิ้วไหมนะครับ กับพี่สาวคนเก่งของผมนะครับ พอจะโกอินเตอร์ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ เราพบกันที่วังโป่งนะครับกับคนวังโป่งที่ตื่นแล้วจ้ะ
นี่ด้วยนี่ด้วย
นี่คือวัสดุเหลือใช้นะครับ ของแตกเสียนะครับก็เป็นวัสดุรองพื้นสำหรับเทคอนกรีตนะครับที่จะทำทาง slope เข้าไป ใช้ทุกอย่างที่มี ถ้ามีต้องใช้ได้ถ้ามีใช้ไม่ได้ ไม่ใช่คำว่าพอเพียงครับ เราจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า อุปสรรคปัญหา สิ่งที่เรียกว่าปฏิกูลนะครับ ใช้เป็นทุกอย่างมีค่าครับใช้ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวเราเองก็เป็นภาระ เราพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งนะครับ ก็ได้น้องเกมนะครับ มาเป็น คนใช้แรงงานร่วมด้วยอีกคนนึงนะครับแม่ส่งมา นี่จะจบปริญญาตรีแล้วนะครับ เรียนอะไรนะลูก ช่างยนต์ป่ะ ปริญญาตรีหรืออะไร
ปวช
ปวชปวชช่างยนต์นะครับ อายุอายุเท่าไหร่ลูก อายุสิบเจ็ดนะฮะ น่าจะปีสามแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เรียนจบแล้วแล้วก็จะเอาความรู้มาใช้ที่นี่นะครับเสร็จแล้วก็ไปเรียนด้วยทำงานที่นี่ด้วยนะครับก็จะทำเป็นภาค เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ให้เขาไปเรียนต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ที่กล้ามเยอะๆนี่ชื่ออะไร
สมุดแสงเพชร
สมุด นามสกุลแสงเพชร ชื่อน่ากลัวครับใหญ่ สมุด นะครับใช้ได้ครับเอาไว้เขียน นะครับสมุดก็มหาสมุดนะฮะอันนี้ก็น้ำใจครับ น้ำใจเป็นมหาสมุทรเลยนะครับน้ำใจคนวังโป่ง แล้วก็เป็นคนวังโป่งที่ตื่นแล้วนะครับ ตื่น จากความเข้าใจ ศาสตร์ราชาคืออะไรการช่วยเหลือจุนเจือคืออะไร คนพวกนี้ หนี้สินเขาจะหายไปครับด้วยเหงื่อของเขาเอง มาลองดูกันนะครับ ว่าหลังจากนี้เขาจะเป็นยังไง ทั้งหนี้สินและความเป็นอยู่ของเขาจะดีขึ้นหรือไม่ ศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะใช้ได้จริงหรือไม่ เราทดสอบที่ตัวเราครับไม่ต้องไปเทียบกับใคร ทำเท่าที่มี มีก็ทำแค่นั้นไม่มีก็ทำอย่างอื่นที่ใช้เหงื่อได้ แล้วพบกันครับที่วังโป่ง ด้านหนึ่งนะครับก็ จะหาที่ร่มๆนะครับตอนนี้ก็ยังปรับปรุงอยู่นะอันนี้ก็น้องปั๊มนะครับ น้องปั๊มก็มาช่วยทำเชลฟ์เก็บ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะน้องปั๊มก็ได้น้ำน้ำเขียวนะฮะ
ครับผม
น้ำเขียวที่เป็นน้ำหวานจากพี่แถม
ครับ
พี่แถมวังหิน
ครับผม
แม่ค้าใจดี
ครับ
นะครับยิ้มตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ก็ส่งมาช่วยพวกเรานะครับ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจ้า
ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อันนี้มีปลาทอดปลาทอดนี่เป็นปลาอะไรอ่ะปลาเอามาจากธรรมชาติใช่ไหม
จ้า
ไปซ่อนไปโตงไปอะไรมาอย่างนี้ใส่ตะข่ายนะปลาขาวทอดกรอบนะครับ นี่ก็ เป็น
กระเทียมส้มตำน้ำพริกกะปิ
นี่แกงเลียงฟักทองฟักทองนี่ฟักทองของเราปะเนี่ย
ของเราของเราค่ะเขาเขาเรียกแกงเลียง
ใช่แล้วก็ส้มตำแล้วก็พริกกะปิผัดเผ็ดปลาดุกใส่หน่อไม้อ่าแกงปลาดุกน้ำคุกคิกใส่หน่อไม้นะครับ
ใส่หน่อไม้ดองค่ะ
ข้าวกขอสี่สามนะฮะน้ำตาลต่ำนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพนะครับนี่ก็ไอตัวเล็กอ่าตัวนี้เป็นพระเอกละนะครับ อ่าพระเอกกุ้งแห้งนะฮะก็แขนก็ใส่กระดูกเอ้ยแขนหักนะฮะ หักแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะก็พยายามเบี่ยงงานนะครับให้หลาน ทำที่มันเบาๆหน่อยนะครับ กำลังปรับอยู่นะครับเพราะว่าตอนแรกไม่บอกนะครับว่าแขนหัก จนต้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าทำงานหนักไม่ได้ นี่ก็ลูก ของเจ้า เจ้าสาวนะฮะก็มาเล่นนะฮะทุกวันหยุดก็จะมาหลอกเอาตังค์ผมนะฮะ ออกหลอกมาหลอกเอาตังค์มั่งมาหลอกกินขนมผมมั่งนะแล้วก็สุดท้ายคือตอนนี้เขาหลอกให้ผมรักแล้วนะครับ นี่ก็วันข้างหน้าผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอะไรนะครับแต่วันนี้เขาเริ่มต้นที่นี่ฮะ โดยพระบารมีของพระองค์ท่าน จะสร้างที่นี่จะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ ด้วยแรงเหงื่อแรงใจแรงศรัทธาของพระองค์ ที่มีต่อพระองค์ กับคนวังโป่งครับ คนวังโป่งที่ตื่นแล้ว รอทุกคนอยู่ที่นี่นะครับ
ข้าวมี
เนี่ยห่อข้าวมาผอบเผื่อผมด้วยนะครับ
จ้ะ
มีอันนี้
แกงก็กบ
แกง แกงคั่วกบ
นี่แกงมะหนุน
นะครับ อันนี้แกงขนุน
นี่ปลาส้ม
อันนี้เป็นปลาส้มประจำ
จ้ะ
นะครับ แดง
จ้ะ
รู้ไหมว่ามีคนอิจฉาพวกเราอ่ะ
จ้า
นะครับ น้าจวบใช่ไหมใช่น้าจวบไหม
นั่นเนินค่ะนั่นเนิน
น้าหนึ่งน้าจวบอยู่นู่นหน้าตาเหมือนกันมากนะครับ
นั่นเนิน
ก็ น้าหนึ่ง กับน้าจวบก็จะเป็นพี่น้องกัน แล้วก็พี่แดงนี่ก็ไม่มีใครรักครับ เป็นคนที่ไม่มีใครรัก นอกจากพี่พลคนเดียวครับ
เป็นญาติกันจริงๆนะเป็นญาติกัน
ครับ จริงๆเป็นญาติกันเนาะแต่ไม่มีใครรักครับ
ญาติกัน ลูกผู้พี่ผู้น้องเนี่ยเขาเป็นผู้พี่
ครับ ทำผมก็ยังทำพร้อมกันเนาะ
ครับ
เอ่อละบังงอกพร้อมกัน
สีเดียวกัน
บังงอกพร้อมกันนะฮะ โอเคฮะ เราพบกับคนวังโป่ง ที่วังโป่งนะ เราพบกันครับ หนาวนี้แคมปิ้ง สามวันสามคืน